สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Rogue Piece นะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำหมัด Gojo Satoru นะฮะเวอร์ชัน Honored One นะครับนี่ฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะฮะวันนี้จะมารีวิวแล้วก็จะมาสอนทำด้วยนะฮะแต่ก่อนจะรับชมนะครับนี่ขอบคุณรหัสจากนาพัฒจีจีนะครับเจ้าของ ID นะฮะแล้วก็มีร้านมาแนะนำด้วยนะฮะ Salad Bux ร้านรับเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass rate 5ส่งของไวปลอดภัยแน่นอนหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำสอนทำโกโจกันดีกว่าว่า Gojo Satoru เนี่ยมันทำยังไงนะคุณผู้ชม เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนทำหมัดโกโจกันเลยดีกว่านะครับนะวิธีแรกเลยให้เรามาที่เกาะทันจิโร่นะนี่ฮะมันจะอยู่ใกล้เกาะน้ำแข็งหรือว่าเกาะป่านะผู้ชมนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะพอเรามาถึงแล้วนะครับเราก็ตี monster ตรงนี้จำนวน50ตัวนะครับ50ตัวเสร็จแล้วให้เราเนี่ยทำการเสกบอสตรงนี้มันจะมีจำนวนบอกนะครับนี่50ตัวปุ๊บก็เสกทันจิโร่ได้เลยนะครับให้เราทำการหาสิ่งนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อให้นะครับโอกาสอยู่ที่ 6% นะครับได้จากการตีทันจิโร่นะฮะจะมีตัวหนึ่งเลยก็คือซองจินวูแต่ผมแนะนำให้เป็นทันจิโร่เพราะว่ามันตีบอสมันตี monster แค่50ตัวแล้วก็มาตีบอสตรงนี้นะครับผมหาไปเลยจำนวน1ชิ้นนะครับผมพอเราได้เสร็จแล้วเราไปดูวิธีที่2กันดีกว่าวิธีที่2ให้เราไปที่เกาะตึกนะฮะหลังจากที่เราได้ตามที่ข้อความขึ้นมานะครับ วิธีที่2ให้เราไปที่เกาะตึกนะฮะ มาถึงแล้วนะผู้ชมก็ให้เราทำการสุ่มคุณลักษณะนะครับนี่มาที่ตรงนี้ แล้วก็สุ่มไปเลยใช้ประมาณ500เพชรนะผู้ชมนี่ฮะ มันจะชื่อว่า Honored One นะครับ 0.1% ใช้500เพชรสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ระดับ Mythic Honored One ถ้ามันขึ้นว่า Honored One ตอนที่มันล็อกใช่ไหมจะมี yes กับ no ห้ามกด yes นะให้กากบาททิ้งไปแล้วเก็บไว้นะผู้ชมพอเราได้ Honored One มาแล้วนะฮะแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่ได้จากทันจิโร่นะผู้ชมต่อไปให้คุณผู้ชมครับทำการหากล่องนะครับนี่ไอ้กล่องหน้าตาแบบเนี้ยไอ้พวกกล่องแบบว่าสีแดงสีทองหรือว่าจะเป็นสีขาวสีฟ้าสีม่วงก็มีนะฮะเราก็เปิดกล่องได้เลยนะครับเปิดกล่องเพื่อหา Summon Orb นะครับผมมันจะชื่อว่า Summon Orb นี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนี่ Summon Orb นะครับผมเราก็หาไปจำนวนเยอะๆยิ่งดีนะฮะพอเราได้ Summon Orb แล้วนะฮะก็ต่อไปให้เราเนี่ยไปที่เกาะนี้นะครับผม มาที่เกาะนี้นะเกาะบอสตารางหมักฮอตนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็มาเสกบอสโกโจเลยใช้ Summon Orb นะฮะจำนวน3หน่วยนะครับSummon Orb 3หน่วย 1,000 เพชรแล้วก็เสกโกโจได้เลยปุ๊บกดไปที่โกโจก่อนแล้วก็เสกไปปุ๊บ และเราก็หา Six Eye จำนวน2อันได้จากการตีโกโจนะฮะและอีกอย่างหนึ่งเลยคือ Energy Charge นะครับผมนี่ บอสโกโจมันก็จะเก่งหน่อยนะเราก็สู้กับมันเลยครับคุณผู้ชม Energy Charge 250 ชิ้น แล้วก็ตามด้วยโกโจนะไอ้ Six Eye นะครับจำนวน2ชิ้นนะคุณผู้ชมได้จากการตีโกโจทั้งหมดเลยนะฮะพอเราได้เสร็จแล้วนะผู้ชมเราก็ไป craft ได้เลยนะฮะเราได้แบบว่าไปตีทันจิโร่มาได้ Honored One ลักษณะมานะครับแล้วก็ตามด้วย Six Eye 2อันแล้วก็ตามด้วย Energy Charge 250 อันนะครับจากการตีโกโจนะคุณผู้ชมก็มาที่เกาะนี้นะมันจะอยู่ข้างเกาะบอสเลย มันจะเป็นเกาะมหาเวทผนึกมารนะครับมาที่นี่ และ NPC โกโจจะอยู่หลังเกาะตรงนี้นะครับผมนี่มาที่ตรงนี้นะ มันจะใช้ทั้งหมด 10,000 เพชร Six Eye 2อัน 250 Energy Charge แล้วก็ตามด้วย Book Up นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ตามด้วยฉายาหรือว่าตระกูลเนี่ยนะครับเอ้ยลักษณะนะครับผม Honored One นะครับแล้วเราก็ craft ได้เลยไอตอนที่มีคุณลักษณะ Honored One นะครับมันก็จะหายไปตอนเรา craft เสร็จนะครับผมถ้าอยากได้เราก็ต้องไปหาใหม่นะครับ พอเราได้หมัดโกโจแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า skill เป็นไง ซึ่งมันมีวิธีการหาอีกแบบหนึ่งเลยก็คือตีบอสไอพวกโกโจหรือว่าสุกุนะหรือว่าจะเป็นไอตัวที่อยู่เกาะบอสเนี่ยจำนวน 500 ตัวตัวไหนก็ได้นะครับที่อยู่ในแท่นเสกนะครับนี่จะมีหลายตัวเลย เราจะตีตัวไหนก็ได้อากาสะเดวิดนะครับเดวิลอะไรเนี่ยนะครับผมเพื่อหาบอสโทเค็นนะครับหาไปเลยบอสโทเค็นนะครับบอสโทเค็นจะเป็นหน้าตาแบบนี้ให้เราหาไปเลย500 ชิ้นนะครับได้จากการตีบอสโอกาส drop รู้สึกว่าจะ 100% นะครับพอเราได้บอสโทเค็นแล้วนะครับเราก็มา craft ตรงนี้ได้เลยนะฮะนี่อันนี้เป็นวิธีอีกแบบหนึ่งนะคุณผู้ชมโดยที่ไม่ต้องไปหาพวกตระกูลหรืออะไรนี่มาหาบอสโทเค็นนะครับจำนวน500 ชิ้นนะครับ500 เหรียญเนี่ยแล้วมันก็มา craft ได้เลยนะฮะเพียงแค่นี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้หมัดโกโจมาอย่างง่ายดายนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่าว่า skill ของโกโจซาโตรุจะเป็นยังไงนะฮะขออนุญาตสวมหูฟังก่อนนะครับเพื่อทำการฟังนะครับผมนะว่ามันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ที่สะใจไหม เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับรหัสเดิมก็เป็นรหัสนาพัฒนะครับต้นคลิปแต่งตัวเป็นไวรี่เวตตอนนี้แต่งตัวเป็นโกโจให้พี่แบบว่าได้แบบใช้แบบรีวิวแบบเท่ๆเลยนะครับผมนี่ฮะน้องนาพัฒเจ้าของไอดีและเพื่อนเขานี่เต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำยังไงคุณผู้ชมเอ้ยไม่ใช่ skill เป็นยังไงการ act การ act ก็จะรู้ดีเลยว่าโกโจเนี่ยมัน act หล่อนะครับผมแล้วก็ skill การต่อยก็จะเป็นสีฟ้าขาวนะครับผมไอ้สีฟ้าแดงนี่นะครับนี่สีฟ้าแดง ส่วน skill แรกเลยนะฮะ เป็นการดีดอากะ skill 2เป็นการใช้ RO นะครับส่วน skill 3เป็นการรวบรวม RO แล้วก็อากะรวบรวมเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับหายไปแบบรวดเร็วมาก skill ต่อไป skill V
領域展開。無料空所。
กลางอาณาเขตพรมแดนไร้ขอบเขต ไอตอนที่กลางอาณาเขตไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะฮะ เขาบอกว่าลุงเอ็กอะไรนะฮะไม่ได้เอ็กแต่มันหล่อเองเว้ยนะครับตัว F ตัว F ไม่มีครับก็ซึ่งมีทั้งหมด4 skill เนาะแล้วก็ท่า3ดูนะ รวบรวมมาครับแล้วก็ดีดนิ้วออกไปแล้วก็พุ่งไปแบบสั้นๆนะครับผมไม่มีแบบว่าลูกบอลสีม่วงนะเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าตีบอสดูแล้วกันนะว่ามันจะแรงขนาดไหน เดี๋ยวผมจะลอง up power นะมันต้อง up power มันถึงจะแรงนะผู้ชม ถ้า up ค่าอื่นนะมันไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกให้น้องๆ stop now นะฮะห้ามตีนะครับผมจะบอกว่าห้ามตีเด็ดขาด เพราะผมจะลอง skill นะฮะพอผมลองเสร็จค่อยตี นี่คำสั่งอัยการศึกเลยห้ามตีเด็ดขาด เพราะผมจะลอง skill ดูนะครับว่ามันจะเก่งขนาดไหน โอเคเดี๋ยวผมจะเสกสุกุนะเลยนะครับ คู่แข่งผม เอาจัดการสิลูกเอ้ยตัวเลือดเหลือตีเดียวเองไม่จัดการวะ สงสัยจะให้ผมปิดฉากได้เลย จัดการแล้วเดี๋ยวผมจะลองนับว่า skill มันจะเป็นยังไงนะครับผมมันจะเก่งขนาดไหน สำหรับพลังของ Gojo Satoru ฮึบท่าแรกมาครับ ตีดนิ้วไปครับ จังหวะนี้อาโอแล้วก็ตามด้วยทางด้านมุราสกิครับรวบรวมมาแล้วก็ดีดนิ้วใส่ แล้วก็ท่านี้
領域展開
stun ไหมดูก่อน
無料空城。
เปิดมาปุ๊บนะฮะผม จากที่สุกุนะเคลื่อนไหวนะครับ ตอนนี้กลายเป็น stun นะครับ stun ก็ถือว่านานใช้ได้เลยนะครับผม นี่ แล้วเราก็โจมตีได้นะครับ เหมือนจะ stun ได้ประมาณแบบว่าอยู่ที่ประมาณ 20 วิกว่าๆหรือไม่ก็ 15 วิไม่ก็20 25 วิผมก็ไม่รู้นะ
挙式紫。
นี่ฮะ ก็โหถือว่าเก่งใช้ได้นะถ้าใครอยากเก่งก็ต้องไปหาคุณลักษณะหรือว่าอะไรดีๆมาใช้นะครับมาใช้ควบคู่ถึงจะเก่งนะครับ นี่ แรงอยู่ พอใช้ได้นะ แต่ skill มันไม่กว้างพอที่จะเอาไว้ฟาร์มเวลนะครับมันก็ถือว่าเอาไว้แก้ขัดได้นะฮะสำหรับเอาไว้ต่อสู้อะไรอย่างงี้นะครับผม สาย stun อะไรเงี้ยนะฮะเอาไว้ต่อสู้ตีบอสอะไรก็น่าจะได้อยู่นะนี่เดี๋ยวผมจะลองตีตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวครั้งนี้ยกให้เป็นโกโจเลยโกโจปะทะโกโจ เปิดฮาคิมา ฮึบดีดนิ้ว ดีดนิ้วอากะอากะเอาโอต่อ นี่แล้วก็ใช้ท่าต่อยครับ กลางอาณาเขตต่อ
領域展開無料空城。
นี่ฮะโอ้โหเสียดายไม่มีมุเกนนะคุณผู้ชม แล้วเราก็ต่อยได้เลย นี่ เหมือน stun มอนนะเหมือนหยุดเวลาเลยอะนี่ ท่าสองก็จะดึงศัตรูมาด้วยนะครับ
領域展開
ตอนนี้ผมจะโดนบ้างครับนี่ฮะ
無料空城。
เวลาที่เราโดนจะเป็นอย่างนี้นะขยับตัวไม่ได้เลย เห็นไหม โอ้โหถือว่าเกรียนๆนะครับเอาไว้ stun นะครับผมซึ่งเวลา stun นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะว่า มันจะต้องใช้ stat หรืออะไรหรือเปล่านะครับเหมือนแบบว่าซักเก็นพีทที่แบบว่าต้องแบบอัพค่าหมัดให้ถึง 10,000 ถึงจะใช้ท่าแบบพรมแดนไร้ขอบเขตได้เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนผมจะไม่ลองอัพ stat เลยผมจะไม่ลองอัพ stat เลย ใช้คู่ได้ไหมมาดูกัน
領域展開
โอเคใช้คู่กับหมัดได้โดยที่ไม่ต้องแบบว่าทำการอัพ
無料空城。
strength นะเป็นค่า power นะครับใช้คู่กับดาบได้ถือว่าเก่งเฟี้ยวดีนะฮะขอบคุณรหัสจากนาพัฒนะครับเจ้าของ ID นะครับผมก็สำหรับวันนี้หมัดโกโจก็มีเพียงเท่านี้แหละครับก็มีวิธีทำ2อย่างก็คือหาของหาฉายาแล้วก็ตามด้วยเอาไปครับและอย่างที่2คือหาบอสโทเค็นนะครับแล้วก็ไปแบบว่าเอาไปแลกได้เลยนะฮะ ยุตะเกิดลุงโอเคยุตะเกิดนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า